เราจะขีดนี้ยังไงนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะ ครบเส้นเลยนะ หาตำแหน่งนะครับนะ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีหาตำแหน่งของผม จิ้มแล้วก็ขีดตามเข็ม นะ นี้เราก็ขีดเลยนะครับขีดเลย ถ้าทำตรงไม่ทำแอ่นมันทำง่ายนะจะทำง่ายกว่า ทีนี้เราก็ไปจับเย็บเลยหรือเราจะเนาหรือเราจะกัดได้หมดนะครับได้หมด แต่สำหรับมือใหม่เดี๋ยวผมจะสอนให้เนานะ เวลาเราจะเนาเราใช้หมอนนะครับ ถ้ามีหมอนก็เอาหมอนรองนะ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวกั้นเนาได้ด้วย จะเนาเฉพาะที่มันเป็นทรงโค้งนะครับที่ผมเนาเนี่ยไม่ใช่ผมจะเนาทุกตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวทุกคนว่าทำไมทำยากจังไอ้นี่คือวิธีทำปกทรงโค้งเนี่ย หน้าปกเนี่ยหน้าคอเนี่ยเวลาเราทำเป็นโค้งๆอย่างเงี้ย เราควรจะเนา เราจะเย็บ ง่ายแล้วมันโค้งไม่พลาดนะ เวลาเราเนาเนี่ย เราอย่าดึง เดี๋ยวผมจะกัดชิ้นนี้ให้เห็น ให้เราผ่อนชิ้นเนี้ยอย่าดึงนะให้เราผ่อนเข้ามาเลยเนี่ย เวลาเราจะเนาเนี่ยให้เราผ่อนเข้ามาอย่างเงี้ย เอาจับอย่างนี้ก็ได้นะ ให้มันตรงเส้นแล้วก็ผ่อนเข้ามาเอามือบีบเข้ามา บีบเข้ามาแล้วก็เนาดักไว้เลยบีบเข้ามาอย่างเงี้ย ชิ้นเนี้ยครับชิ้นเนี้ยบีบเข้ามาชิ้นบนเนี่ย คือให้มันอย่าให้มันตึง เราต้องให้มันผ่อน ให้มันย่นเข้ามานะ ทีนี้พอมาถึงปลายตรงเนี้ย ให้เราเอาเทคนิคนิดนึงก็คือเราจะไม่บังคับมาตรงนี้เลย เราจะให้มันเหลือนิดนึงนิดนึง18อย่างเงี้ย18เงี้ยเราจะเรียกว่ากันตึงนะครับจะเรียกว่ากันคอในตัวนี้จะตึง เราก็จะผ่อนไว้เลย18อย่างเงี้ย สองข้างรวมกันก็14นะครับไม่ใช่ผ่อนไว้ฝั่งละ14สองข้างรวมกันครึ่งนิ้วเดี๋ยวหย่อนนะครับ เห็นไหม แล้วเราก็ไปเย็บเลยถ้ากรณีตรงเนี่ยเราสามารถเอาเข็มหมุดกัดก็เย็บได้นะครับเย็บได้เลย ทีเนี้ย หลักการของมันเนี่ยถ้าอยากให้หน้าปกอย่างเงี้ยเข้าสวยเนี่ยอย่าลืมว่าไอ้ร่องเส้นพับตรงนี้กับตรงเนี้ยพยายามให้มันตรงกันนะครับให้มันตรงกันเนี่ย ถ้าเราทำตรงนี้มาเท่ากันมันจะตรงกันแต่ถ้าสมมติว่าสองฝั่งเนี้ยมันมาไม่เท่ากันเนี่ยอย่าให้ตัวเนี้ยมันเข้าไปในมากนะ ไม่งั้นมันจะตึง อย่างเงี้ย